วันนี้ ไททันตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับวันนี้ก็เอารถมา เปลี่ยนปั๊มคลัตช์นิ่มครับแล้วก็ตรวจก็มีเปลี่ยนฝาหม้อน้ำแล้วก็ทำการแก้ไขเรื่องของท่อไอเสียด้านหลัง แล้วก็มีการตั้งระยะเบรกประชิดครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่เขามาทดสอบว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องของคลัตช์ โทษทีนะครับ โอเค ลองเหยียบคลัตช์ดูครับ ดีไหม
ใช่
ดีไหม
ดีกว่าใช่ค่ะ
นิ่มกว่าเดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังดูครับ ระยะปกติมันจะยกสูงสูงก็ยังยังไว้ซึ่งสูงสูงอยู่เพราะว่าเป็นระยะคลัตช์ ทำให้มันเข้าเกียร์ง่ายครับ เราก็ไม่ต้องเกร็งเท้ามากนะครับ โอเค ถอยหลังได้เลยครับลองเข้าเกียร์ถอยหลังดู ก็จริงๆตอนนี้ก็เรียกว่า เดี๋ยวพี่ผู้ชายลองนะครับ เหยียบเป็นไงบ้างครับ สบายเมื่อกี้เราเทสแล้วตอนที่เราไล่ลมเนาะ รวมๆก็ลองครับ อาจจะเป็นแนวยกสูงนิดนึงครับเพราะว่าระยะจับจากคลัตช์มันของเดิมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว จริงๆก็คือเรียกว่าผ้าเบรกอาจจะ เลื่อมๆหมด <laughs> มันมีปัจจัยหลายอย่างครับก็รวมๆก็ happy ไหมครับ happy ครับเดี๋ยวเราไป test ระบบเบรกกัน